ระบบเจ้าสำนักต่างมิติ ตอนที่หกสิบหก เจ้าสำนักไปคือข้าขอแลกมันด้วยได้หรือไม่ซอซ่าเอ่ยถามหลังจากเห็นไปลู่หลินยอมแลกหญ้าจิตวิญญาณที่โตแล้วกับต้นอ่อนเพียงหนึ่งร้อยต้น แม้จำนวนขนาดนั้นมันจะฟังดูเยอะแต่ก็ใช่ว่าเขาจะหามันมาไม่ได้หากเขาใช้เงินเก็บของตัวเองหาซื้อพวกมันจากสหพันธมิตร แม้จะต้องสิ้นเนื้อประดาตัวแต่สิ่งที่ได้กลับมามันย่อมคุ้มค่า ซึ่งเขาก็ไม่คิดอยู่แล้วว่าจะเก็บมันเอาไว้เองหากขายมันออกไปราคาที่ได้ย่อมได้มากกว่าที่เสียไปหลายเท่านัก ท่านจะแลกด้วยหรือไปลู่หลินขมวดคิ้วทำท่าว่าเหมือนลำบากใจ แต่ใจจริงกลับกำลังดีใจจนแทบเนื้อเต้น นั่นเป็นเพราะเขาเห็นถึงโอกาสที่จะได้สิ่งที่ต้องการแล้ว ท่านผู้ส่งสารข้าก็เหลือเพียงห้าต้นแล้วแถมศิษย์ในสำนักข้าก็มีกันตั้งหลายคนหากแลกกับท่านไปเกรงว่าพวกเขาคงจะลำบากแล้วไปลู่หลินย่นคิ้วอย่างเคร่งเครียด และเรื่องนั้นซอซ่าเองก็คิดว่าที่ไปลู่หลินพูดมาก็ถูก ถ้าหากอีกฝ่ายยอมแลกเปลี่ยนกับเขามันก็ไม่เท่ากับทำลายหลักฐานของสำนักตัวเองหรอกหรือ เมื่อคิดว่าคงเป็นไปไม่ได้ที่อีกฝ่ายจะยอมยกให้ซอซ่าจึงหันไปมองทางซิงหลงกวนพลางครุ่นคิดบางอย่าง เห็นซอซ่ามองมาซิงหลงกวนก็รู้ได้ในทันทีว่าอีกฝ่ายกำลังคิดอะไรอยู่จึงพยายามเบือนหน้าหนี ท่านผู้ส่งสารข้าเพิ่งจะเห็นทางสว่างของข้าท่านอย่าได้มาชิงมันไปเลยนะซิงหลงกวนคิดในใจ เห็นท่าทีของทั้งสองฝ่ายไปลู่หลินก็พยายามกลั้นหัวเราะ เฮ้อช่างเถอะเห็นแก่ท่านที่เป็นผู้ส่งสารแห่งสหพันธมิตรข้าจะยอมแลกก็ได้ไปลู่หลินถอนหายใจออกมาด้วยท่าทางอ่อนล้า ได้ยินเช่นนั้นซอซ่าก็หันกลับมามองที่ไปลู่หลินด้วยตาที่เป็นประกาย จริงหรือ แน่นอนเพียงแต่ว่าข้าจะไม่แลกกับต้นอ่อนแล้วนะแค่สองร้อยต้นที่กำลังจะได้มาก็เกินพอแล้วไปลู่หลินนึกถึงจำนวนหญ้าจิตวิญญาณที่ซิงหลงกวงจะแลกกับเขาใจหนึ่งก็ยินดีแต่อีกใจก็เคร่งเครียด จำนวนมากขนาดนี้เขาต้องใช้เงินดูแลมันขนาดไหนกัน ต้องไม่ลืมว่าหากอยากให้มันโตได้อย่างเต็มที่ต้องใช้เงินอย่างน้อย สี่หมื่น เหรียญทองต่อต้นเพื่อซื้อของมาทำปุ๋ยให้มัน นั่นเท่ากับว่าเขาต้องใช้เงินอย่างน้อยกับต้นอ่อนที่จะได้กว่าแปดล้านเหรียญทองเลยยังไม่นับค่าดูแลที่หลังจากนั้นอีกถ้าให้คิด สองร้อยต้นนี้เขาต้องเสียเงินดูแลมันอีกกว่า หนึ่งแสน เหรียญทองต่อเดือน แม้เงินที่เขาจะได้รับจากการประมูลเม็ดยาเฮยฝูมันจะมีมากกว่าหลายล้านเหรียญต่อครั้งก็ตาม แต่เขาก็ตั้งใจไว้แล้วว่าจะลดจำนวนเม็ดยาในการประมูลลงเหลือครั้งละเม็ดเพราะเขาอยากให้ทุกคนคิดว่ามันเป็นของหายากและขาดแคลน อีกทั้งเขายังคิดถึงขั้นว่าตอนที่เขากลับไปจะให้คนปล่อยข่าวว่ายาของเขาต้องใช้เวลาเป็นเดือนกว่าจะหลอมออกมาได้สักเม็ดหนึ่ง นี่ก็เพื่อกันไม่ให้ผู้คนคิดว่าเขามีมันเป็นจำนวนมากแล้วมาสร้างความวุ่นวายให้กับเขา ท่านเจ้าสำนักไปแล้วท่านจะแลกกับอะไรซอซ่าถามขึ้น ได้ยินคำถามของซอซ่าไปลู่หลินก็เผยรอยยิ้ม ท่านผู้ส่งสารข้าอยากได้เรือเหาะแบบที่ท่านใช้สักลำหนึ่งแลกกับหญ้าจิตวิญญาณที่โตแล้วสองต้นพอจะเป็นไปได้ไหม เรือเหาะท่านหมายถึงเรือล่องนภาน่ะหรือ อ้าวเขาเรียกกันว่าเรือล่องนภาหรอกเหรอเนี่ย เจ้าสำนักไปนี่ท่านพูดจริงหรือซอซ่าถามอย่างไม่แน่ใจ ใช่ข้าพูดจริงก็ในอาณาจักรนี้มันไม่มีขายนี่นาไม่งั้นข้าคงไม่มาแลกเปลี่ยนกับท่านหรอกไปลู่หลินตอบกลับราวกับเป็นลูกเศรษฐีที่คิดจะซื้อทุกอย่างด้วยเงิน คือท่านเจ้าสำนักถ้าท่านคิดจะแลกกับเรือล่องนภาจริงๆข้าก็ตกลงแต่ข้าต้องขอบอกท่านเรือล่องนภาที่ข้าใช้นั้นหากเทียบกันแล้วแค่หญ้าจิตวิญญาณต้นเดียวก็ถึงว่ามากเกินพอแล้ว แต่ท่านจะแลกมันกับสองต้นจริงๆหรือซอซ่าอธิบายอย่างไม่ปิดบัง ได้ยินเช่นนั้นไปลู่หลินก็ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะถึงยังไงเขาก็ไม่ได้ขาดแคลนหญ้าจิตวิญญาณอยู่แล้วในตอนนี้และยิ่งในอนาคตยิ่งแล้วใหญ่ เพียงแต่เขารู้สึกชื่นชมอีกฝ่ายที่พูดออกมาอย่างเปิดเผยทั้งๆที่ไม่ต้องบอกเรื่องนี้ก็ได้ ทางด้านฝาแฝดเองก็จะให้พูดยังไงดีพวกเขาก็รู้อยู่ว่าสหายผู้นี้เป็นคนแบบไหนแต่ก็อดไม่ได้ที่จะมองไปที่ซอซ่าอย่างเสียดาย หากไม่พูดรายละเอียดเมื่อครู่ออกไปซอซ่าก็คงจะได้กำไรมหาศาลแล้ว อืมท่านผู้ส่งสารแล้วเรือล่องนภานี่มีแบบอื่นหรือเปล่า มันก็มีอยู่นะมันหลายประเภทเลยล่ะซอซ่าตอบกลับจากนั้นเขาก็อธิบายรายละเอียดต่างๆที่เขาพอจะรู้ให้กับไปลู่หลินได้ฟัง สุดท้ายก็ตกลงว่าจะแลกหญ้าจิตวิญญาณสองต้นกับเรือล่องนภารุ่นที่ดีกว่าที่ซอซ่าใช้อยู่พร้อมกับศิลาวิญญาณอีกห้าร้อยก้อน เพราะเรือล่องนภาทุกลำล้วนต้องใช้มันเป็นพลังงานในการขับเคลื่อน นอกจากนี้ไปลู่หลินยังทำอีกข้อตกลงหนึ่งกับซอซ่าซึ่งนั่นก็คือเขาจะยกหญ้าจิตวิญญาณให้กับเขาอีกหนึ่งต้นแลกกับแก่นโลหิตของอสูรระดับห้าที่มีธาตุไม้น้ำสายฟ้าและก็ดินอย่างละสิบหยด ทั้งนี้ที่ไปลู่หลินขอไปนั้นแน่นอนว่าจะเอามาให้เหล่าลูกศิษย์ของเขาเพราะแก่นโลหิตที่หลี่หลินเทียนกับหลินเหยาได้มาเป็นรางวัลมันเป็นแก่นโลหิตของสัตว์อสูรธาตุไฟ หากจะใช้จริงมันก็เป็นประโยชน์กับแค่หลินเหยาคนเดียวเท่านั้นเพราะหลินเหยามีรากวิญญาณธาตุไฟ หากให้คนอื่นๆเอาแก่นโลหิตนี้ไปใช้มันดูจะสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุ เพราะหากคนที่ไม่ได้มีรากวิญญาณธาตุไฟดูดซับมันเพื่อขัดเกลาตัวเองแล้วล่ะก็ ผลที่ได้แทบจะไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนที่มีรากวิญญาณธาตุเดียวกันกับแก่นโลหิตอันนั้น นี่จึงเป็นเหตุผลที่เขาขอแลกเปลี่ยนกับซอซ่าอีกทั้งการจะให้ของดีกับศิษย์แค่คนเดียวมันก็ดูขัดใจไปลู่หลินอยู่หน่อยๆด้วย ซึ่งซอซ่าก็พอจะรู้ว่าอีกฝ่ายจะเอามาให้ลูกศิษย์จึงรีบตอบรับอย่างไม่ขัดข้องเพราะถึงแม้ว่าสิ่งที่ไปลู่หลินต้องการนั้นมันจะหายากแต่ว่ามันก็ใช่ว่าจะหาไม่ได้ แถมไปลู่หลินเองก็ไม่ได้เจาะจงสายพันธุ์ของสัตว์อสูร ขอแค่มีธาตุตามที่ต้องการกับเป็นตัวที่อยู่ในระดับห้าเท่านี้ก็เพียงพอแล้ว รวมถึงสิ่งที่เขาเอามาแลกนั้นก็มีค่ามากกว่าสิ่งที่เขาต้องการอีก แล้วแบบนี้จะปฏิเสธไปทำไม หลังจากตกลงข้อเสนออะไรกันเรียบร้อยแล้วพวกเขาก็กลับมาคุยเรื่องปัญหาของแต่ละอาณาจักรกันต่อ ทางด้านสหพันธมิตรเรียกคนเหล่านี้ว่าพวกกลายพันธุ์ซึ่งรายละเอียดนั้นก็เป็นดังที่คุยกันไปก่อนหน้าที่พวกนั้นจะมีสรีระคล้ายมนุษย์แต่มีรูปลักษณ์เหมือนกับพวกสัตว์หรือสัตว์อสูร ซึ่งพวกกลายพันธุ์เหล่านั้นนอกจากรูปลักษณ์ภายนอกของแต่ละตัวที่ต่างกันแล้วยังมีเรื่องสติสัมปชัญญะที่ต่างกันด้วย บางคนก็มีความรู้สึกนึกคิดเหมือนเดิมมีเพียงร่างกายที่เปลี่ยนไปบางคนก็เหมือนกับคนความจำเสื่อมและบางคนก็กลายเป็นสัตว์ร้ายไร้สติไปเลยก็มี และไปลู่หลินยังได้รู้อีกว่าทางสหพันธมิตรก็ส่งคนอื่นๆไปยังอาณาจักรพันธมิตรเพื่อสืบสวนด้วยเช่นกัน และนอกจากเรื่องพวกกลายพันธุ์แล้วไปลู่หลินยังถามเกี่ยวกับสหพันธมิตรที่ซอซ่าพูดถึงอีกด้วย ในท้ายที่สุดก็ได้ความมาว่าสหพันธมิตรนั้นประกอบไปด้วยกลุ่มขุมอำนาจสิบกลุ่มซึ่งแต่ละกลุ่มก็ก่อตั้งโดยสิบนักบุญโดยที่แต่ละกลุ่มจะเอาชื่อของอาณาจักรบ้านเกิดของตนมาใช้ อย่างซอซ่าเองก็มาจากขุมกำลังที่มีชื่อว่าพันธมิตรซิงหลงซึ่งแต่ละขุมกำลังก็ประจำการอยู่ที่สุดขอบตะวันตกที่หลายคนเรียกว่าชายแดนแนวหน้า และแต่ละกลุ่มเองก็มีเขตดูแลของตนที่กว้างใหญ่พอสมควรที่เทียบเท่าได้กับอาณาจักรอาณาจักรหนึ่งเลย ซึ่งเรื่องนี้ก็ทำเอาไปลู่หลินรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมาก ไอ้แนวหน้านี่มันมีอาณาเขตกว้างใหญ่ถึงขนาดไหนกันนะที่หนึ่งขุมกำลังมีเขตการดูแลเทียบเท่ากับหนึ่งอาณาจักรได้แบบนี้ไม่ใช่ว่ามันมีอีกสิบอาณาจักรตั้งอยู่ที่นั่นหรอกหรือ หลังจากคุยเรื่องจิปาถะกันอีกเล็กน้อยไปลู่หลินก็ขอตัวกลับ ส่วนทางด้านซอซ่าจะอยู่ที่วังของจักรพรรดิชั่วคราว หลังจากออกจากวังมาแล้วไปลู่หลินก็มุ่งหน้ากลับโรงแรมในทันที ซึ่งในวันถัดมาไปลู่หลินที่อยากจะกลับสำนักเต็มแก่แล้วก็ยังกลับไม่ได้เพราะยังต้องรองานประมูลจบลงอีก ทางด้านคนของเขตเฟิงอยู่เองที่เห็นว่าไปลู่หลินยังไม่กลับก็รอที่จะกลับพร้อมกันทั้งพวกเขาแล้วก็ไปลู่หลินได้แต่รอให้เวลาผ่านไป พวกเขาไม่ได้เข้าไปมีส่วนร่วมในงานประมูลเลยแม้แต่น้อยแม้จะได้เงินรางวัลกับทรัพยากรมาเป็นทุนของสำนักแล้วแต่ก็ไม่เพียงพอให้ไปแข่งขันกับคนอื่นอยู่ดี ดังนั้นคนจากเขตเฟิงอยู่จึงไม่ได้ไปร่วมสนุกในครั้งนี้ส่วนทางด้านไปลู่หลินเองก็ไม่ได้มีอะไรที่อยากได้จึงไม่ได้เข้าร่วมทำเพียงแค่รอรับเงินจากเม็ดยาที่ส่งไปเพียงอย่างเดียว ส่วนพวกลูกศิษย์ของไปลู่หลินตลอดทั้งห้าวันที่จัดงานประมูลที่แต่เดิมควรจัดแค่สามวันแต่ก็ต้องเพิ่มรอบเข้าไปเพราะของที่ซอซ่าส่งให้กับจักรพรรดิซิงหลง พวกเขาจึงใช้เวลาในช่วงนี้เอาแต่ปีนบันไดแห่งการทดสอบในชั้นแรกของเจดีย์เพราะกันอย่างขยันขันแข็ง ซึ่งตอนนี้หลี่หลินเทียนก็ไปไกลได้ถึงขั้นที่ หกพัน กว่าแล้วทิ้งห่างจากหลินเหยาได้กว่าเจ็ดร้อยขั้นเลยทีเดียว ทางด้านซูเหมยกับเหลยจี้นั้นหลังจากจบการประลองได้สองวันก็ต่างพากันเลื่อนระดับเป็นยอดยุทธขั้นสามกันทั้งคู่ และจุดสูงสุดที่ทำได้ตอนนี้ก็คือขั้นที่ สี่พัน กว่าๆส่วนคนที่เพิ่งเลื่อนระดับขึ้นมาเป็นยอดยุทธได้ไม่นานอย่างหลี่ฟางนั้นตอนนี้นางไปได้ถึงขั้นที่ สามพันเจ็ดร้อย ขั้นเพียงเท่านั้น และเนื่องจากรอยอย่างเดียวมันก็ค่อนข้างน่าเบื่อไปลู่หลินจึงใช้เวลาบางช่วงในทั้งห้าวันนั้นไปกับการบุกตะลุยชั้นสองของเจดีย์ นพเคราะห์ ซึ่งเขาก็ออกสำรวจพื้นที่ในชั้นนั้นได้พอประมาณ มันทำเอาเขารู้สึกประหลาดใจอยู่ไม่ใช่น้อยเพราะเดิมทีเขาคิดว่าชั้นนี้จะเป็นแค่พื้นที่ป่าเพียงอย่างเดียว แต่นึกไม่ถึงเลยว่ามันจะมีสภาพแวดล้อมอื่นอยู่ด้วยอย่างเช่นทางตะวันตกของประตูวาร์ปห่างออกไปราวห้ากิโลจะเป็นพื้นที่ทะเล ทางตะวันออกห่างออกไปกว่ายี่สิบกิโลเป็นพื้นที่ทะเลทรายและเมื่อลองเดินต่อไปเรื่อยๆก็เหมือนจะเห็นโซนที่เป็นเขตภูเขาไฟอยู่ลิบๆด้วย ซึ่งก็ยังยืนยันไม่ได้ว่ามันเป็นอย่างที่คิดหรือไม่เพราะยิ่งมุ่งหน้าไปเท่าไหร่สัตว์อสูรก็ยิ่งระดับสูงขึ้นและก็จำนวนมากขึ้น และจุดที่เขาไปไกลได้มากที่สุดก็คือราวหนึ่งร้อยกิโลเมตรทางตะวันออกเป็นเขตทะเลทรายที่เขาเห็นภูเขาไฟอยู่ไกลลิบๆซึ่งที่ทำให้เขาคิดแบบนั้นก็เพราะยิ่งไปทางนั้นมากขึ้นเท่าไหร่อุณหภูมิก็ยิ่งสูงขึ้นทีละนิดมันจึงทำให้ไปลู่หลินคิดว่าทางนั้นต้องเป็นโซนภูเขาไฟแน่ ซึ่งบางทีอาจจะมีสภาพแวดล้อมที่น่าตื่นตาแบบอื่นอยู่อีกก็เป็นได้แต่นี่ก็เป็นข้อมูลที่เขาหามาได้มากที่สุดแล้วเพราะเขามีเวลาเพียงแค่ห้าวัน ซึ่งเขาคิดที่จะทำการสำรวจอีกครั้งหลังจากกลับสำนักไปแล้วแต่ก็ต้องทำการเคลียร์ภารกิจของชั้นนั้นให้ได้ก่อนละนะเพราะเขาไม่อยากเอาคะแนนที่หามาอย่างยากเย็นไปเททิ้งอีกแล้ว เพราะในช่วงที่เขาทำการสำรวจในชั้นสองนั้นเขาได้โดนสัตว์อสูรระดับสี่รุมถึงจนซีม่องเท่งไปตั้งสามรอบจนคะแนนของเขาหดไปเหลืออยู่แค่สองร้อยกว่าคะแนนเพียงเท่านั้น มันทำเอาไปลู่หลินถึงกับเสียดายอย่างสุดซึ้งจนถึงขั้นอย่างจะเอาหัวมุดดินให้มันรู้แล้วรู้รอดไป เหล่าศิษย์ทั้งห้าเองที่เห็นไปลู่หลินเหมือนคนที่วิญญาณหลุดออกจากร่างก็พากันมารุมล้อมสอบถามด้วยความเป็นห่วง ทางไปลู่หลินเองก็ไม่อธิบายอะไรเอาแต่พูดว่า เจดีย์ชั้นสองมันโหดร้ายจริงๆคำพูดนี้ทำเอาเหล่าศิษย์ทั้งห้าต่างก็คิดกันไปต่างๆนานาว่าที่ชั้นสองของเจดีย์มันมีอะไรอยู่กันแน่ถึงทำให้ท่านอาจารย์ของพวกเขาที่อยู่ในระดับบรรพชนยุทธอาการหนักได้ถึงขนาดนี้ จินตนาการอันน่ากลัวผุดพลายขึ้นมานับไม่ถ้วนทำเอาพวกเด็กน้อยทั้งห้ารู้สึกว่าไม่อยากเข้าไปในเจดีย์นพเคราะห์อีกต่อไปแล้ว ตัดมาหลังจบงานประมูลได้หนึ่งวันสรุปรายได้ของยาทั้งห้าเม็ดไปลู่หลินได้เงินมาทั้งหมดหลังจากหักเปอร์เซ็นต์ของโรงประมูลแล้วทั้งสิ้น ห้าร้อยล้านเหรียญทอง เรื่องนี้ทำเอาไปลู่หลินถึงกับผงะไปเหมือนกันที่ได้เงินมาถึงขนาดนี้ซึ่งหากให้เทียบคุณภาพกับราคาที่ได้ก็ยังถือว่าถูกไปก็จริง แต่เขาก็ไม่คิดว่าเขาจะได้รายได้จากงานประมูลในอาณาจักรที่ระดับต่ำถึงขนาดนี้ ซึ่งนี่มันทำให้เรื่องงบการดูแลต้นอ่อนกลายเป็นเรื่องขี้ผงไปเลย และนี่ขนาดไปลู่หลินยังประหลาดใจแล้วคนจากเขตเฟิงอยู่มีหรือจะไม่รู้สึกอะไรเลย ทันทีที่รู้เรื่องจากปากของไปลู่หลินคนจากสี่สำนักก็ถึงกับอ้าปากค้างจนแทบยัดไข่เข้าไปได้ทั้งลูก เห็นท่าทีของคนเหล่านี้ไปลู่หลินก็อยากจะหัวเราะอยู่หรอกแต่ก็หัวเราะไม่ออกเพราะเข้าใจความรู้สึกของคนพวกนี้ดีว่าเงินมันหายากเพียงใด หากสำนักของพวกเขาไม่ได้เข้ารอบละก็สำนักของพวกเขาคงจะวุ่นกันเรื่องเงินทุนอย่างแน่นอน ถือว่าโชคดีไปที่ทุกสำนักยังมาถึงรอบสุดท้ายนี้ได้แค่เงินทุนตรงนี้ก็คงพอจะตั้งตัวแล้ว สุดท้ายในช่วงที่พวกเขากำลังจะเดินทางกลับเขตเฟิงหยูซิงหลงกวนก็โผล่หน้ามาแล้วบอกกับไปลู่หลินว่าผู้ส่งสารซอซ่าจะเป็นคนไปส่งพวกเขาเอง โดยที่อีกฝ่ายให้เหตุผลมาว่าเพราะพวกเขาต้องตรวจสอบโดยรอบอาณาจักรอยู่แล้วจะเริ่มตรงไหนก็ไม่ต่างกันถือโอกาสไปชมสำนักของไปลู่หลินในตัวด้วยเลย บวกกับในอนาคตถ้าได้เรือล่องนภากับของที่ไปลู่หลินต้องการมาแล้วพวกเขาจะได้รู้ที่ตั้งของไปลู่หลิน ซึ่งไปลู่หลินก็ไม่ได้ปฏิเสธชายหนุ่มยอมรับน้ำใจของอีกฝ่ายอย่างไม่ขัดข้อง เพราะเขาเองก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเจ้าเรือล่องนภามันมีประสิทธิภาพขนาดไหน ซึ่งมันก็ทำให้เขาต้องทึ่งในประสิทธิภาพของมัน เพราะระยะทางที่เขาใช้เวลาเดินทางโดยรวมกว่าหนึ่งอาทิตย์เพื่อมาเมืองหลวง เจ้าเรือล่องนภานี่กลับใช้เวลาแค่สี่ชั่วโมงเพียงเท่านั้นก็มาถึงเมืองเฟิงอยู่แล้ว ระบบเจ้าสำนักต่างมิติเป็นผลงานที่ช่องนิยายมือใหม่หัดแต่งขึ้นมาด้วยตัวเองเป็นครั้งแรกหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย และทางเราจะยินดีเป็นอย่างมากหากท่านแสดงความคิดเห็นกดถูกใจและกดติดตามให้กับเราช่องนิยายมือใหม่